สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ Yay Yao มากินข้าวได้อจ้ะตอนเฮ็ดบ่ได้เบิ่งพาเบิ่ง เมื่อยจ้ะเมื่อย พามากินข้าว กับ หลน หลนกั้ง ที่ซื้อมาเมื่อวานล่ะจ้ะเค็มหลายก็เลยเอามาหลนซะ หลนกั้งเขาเอิ้นหลนกั้งเนาะแต่เก่าสิมีแต่หลนกุ้ง หลนเต้าหู้หลนเต้าหู้ยี้ หลนไอ้ อิหยัง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เต้าหู้เต้าหู้ยี้ แล้วก็ผักจ้ะนี่ ข้อยก็ลืมชื่อเต้าเจี้ยวหลนเต้าเจี้ยวเนาะโอ๊ย ข้อยก็ได้ อืม อันนี้ผักจ้ะ อันตัวนี้ก็ได้มาแต่นำหมู่หมู่เพิ่นเอามาให้ Yay Yao ก็ว่าสิผัดก็เลยบ่ผัดก็เลยเอามาต้มซะ นะกินขิงกินข่ากินบักพริกนี่จ้ะ จะได้สดชื่นเนาะ เต้าเจี้ยวจ้ะหลนเต้าเจี้ยวได้นี่ โอ้บ่แม่นหลนเต้าเจี้ยวโอ้ยแฮ่งเว้าแฮ่งหลายนี่ หลนกั้งจ้ะนี่ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากก็มาจ้ะมา นี่กินกับข้าวเจ้าเนาะ กับผักนี่ล่ะ หลนกุ้งหลนกั้งไปนี่ล่ะ หลนเต้าหู้เนาะ หลนเต้าเจี้ยวบ่วะ หลนกุ้งบ่วะ หลนนั่นหลนนี่หลนปลาร้าก็มีเดะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ Yay Yao หลน กั้งไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อิหยังอันนี้ กินนำกันเด้อจ้ะคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรมากคลิปชวนมากินข้าวจ้า ตอนวิธีตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเบิ่งให้พาเบิ่งเพราะ Yay Yao เมื่อย เมื่อยจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยไม่เท่านี้ล่ะ รีวิวการ ทำอาหารรีวิวการจะกินข้าว กินกุ้งกินกั้ง แล้วก็มาทำหลนกั้ง เด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อวนไปวนมา แซ่บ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 